ค่ะ
อย่างโยที่สงขลาเมื่อไรแต่ว่าเนี่ยเรื่องอุบัติเหตุก็สำคัญนะครับท่านผู้ว่าเอง
อืม ค่ะ
ก็ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านก็มีการลงพื้นที่นะคะไปให้บริการค่ะไปเยี่ยมจุดตรวจบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่4อำเภอคาบสมุทรสทิงพระสร้างขวัญและก็กำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนั่นเองค่ะ โดยรายตะวันนี้ค่ะนายส้มนึกพรหมเขี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เขาก็มีการคุมเข้มค่ะระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนภายใต้การรณรงค์ขับขี่อย่างปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุค่ะโดยได้ลงพื้นที่ไปโซนคาบสมุทรสทิงพระค่ะประกอบไปด้วยอำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระอำเภอกระแสสิ้นอำเภอระโนดและก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญและก็เป็นกำลังใจค่ะ
ครับผู้ว่าบอถือโอกาสนะครับนะมาเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมขอบคุณกันไปยังครอบครัวกันที่เข้าใจเสียสละนะครับนะเพื่อดูแลความปลอดภัยแก่พี่น้องที่สัญจรในช่วงสงกรานต์นี้อย่างจริงจังนะครับข้อบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดนะทั้งดื่มแล้วขับรถเร็วไม่ใส่หมวกเนี่ยไอ้คำนึงถึงสภาพของรถเป็นสำคัญด้วยโดยเฉพาะรถเครื่องรถพ่วงข้างเนี่ยทางสายลักสายรองเลยนะครับเพิ่มความเข้มข้น
อืม ค่ะ
ในการกวดของด่านชุมชนพร้อมทั้งย้ำเตือนผู้ปกครองนะครับอย่าปล่อยปละละเลยบุตรหลานนะครับให้ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ซึ่งมีความผิดอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับขณะอุบัติเหตุของสงขลาประจำวันที่13เนี่ยเกิดตั้ง13ครั้งนะเจ็บตั้ง23รายเสียชีวิตแล้ว1รายนะครับน่าสะสมตอนนี้39แล้วเจ็บ45นะครับน่าเสียชีวิตแล้ว2รายสาเหตุก็มาจากขับรถเร็วตัดหน้ากันฉันชิดประเภทที่รถที่เกิดมาที่สุดคือรถ
อืม เครื่อง
เครื่องลาวเลย
นั่นแหละค่ะเทศกาลแห่งความสุขพันนียาให้ต้องเกิดอะไรที่ว่าเป็นเรื่องเศร้านะพี่บอกเกรียงนะก็ขับขี่กันด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วกันค่ะ
ครับ